<coughs> สวัสดีครับ หนุ่มเมืองหิน ซีรีส์ไทบ้านนะครับ เอามุมที่บรรยากาศที่เป็นตากินข้าวแซ่บนะครับ นี่คือภารกิจยามมื้อเช้านะครับ ไปหาเก็บเงินออมทรัพย์วันละบาท เก็บเงินผู้สูงอายุแล้ว ไปพ้อกุ้งเนาะครับ ก็เลยนำกุ้งมานะครับ เอามาป่น เอามาป่น มื้อนี้เป็นอาหารแบบชาวบ้านอีหลีอีหลีเลยครับ ชาวบ้านแบบลูกทุ่งนะครับ ข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียว อันนี้แนวกินอีก ที่กินกับเนี่ยคือ นะครับ หมกเขียดน้อยนะครับ หมกเขียดอีแอน้อยนะครับ บ่ใส่ขี้นะครับ หมกนี่ เอามาหมก เก็บมาหมกเลย อันนี้ป่นกุ้งนะครับ บ่มีผักกับเด้ ผักกับเดี๋ยวสิออกไปเก็บทางนอกนะครับ อันนี้ป่นกุ้ง นี่ตำบักถั่วนะครับ อันนี้ก้นไก่ คือไก่ย่าง ซื้อมาให้หมานะครับ เอามาใส่ ซื้อมาให้หมานี่ล่ะ เจ้าของกินนำนะครับ กินนำหมา นี่คืออาหารหมานะครับ อันนี้หมาบ่กินเด้เนี่ย ตำบักถั่วเนี่ย อันนี้บ่รู้ว่ามันกินบ่ หมกเขียดอีแอน้อยนี่นะครับ นี่เป็นอาหารพื้นบ้านแท้ๆ นะครับ อันเพิ่นว่ากินนั่น สุกๆ ดิบๆ อาจเป็นพยาธินั่น เฮากินเฮาก็บ่เป็นดอกนะครับ ป่นกุ้งมีหยังแหน่นะครับ ใส่บักกอก ใส่สะระแหน่ ใส่บักนาว ขอเน้นอาหารนะครับ เน้นอาหาร บ่ได้เน้นการกินครับ อาหารแบบชาวบ้านนะครับ กะหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านมื้อนี้ นำช็อตเด็ดๆ นะครับ แนวกินแซ่บๆ นะครับ ผู้มักกะน้ำลายแตกเลยครับเนี่ย อาหารยามมื้อเช้า ยามคืนนี่ผมสิเน้นแต่ตำบักหุ่งนะครับ ตำบักหุ่ง บ่มีตำบักหุ่งก็คือกินตำถั่วนะครับ ยามมื้อแลง ส่ำนี้ล่ะครับ อาหาร หม่องเขาสงครามกัน เขาบ่ได้กินคือเฮาเด้ครับเนี่ย เขามีแต่ยิงกันเด้ครับ แถวยูเครน แถวรัสเซียนี่ เขาบ่ได้กินนะครับ หมกเขียดอีแอน้อยนะครับ หมกเขียดอีแอน้อย ไปเก็บเงินมื้อเช้า ย่าเพิ่นเอากินเป็นบ่เนาะ ก็เว้าง่ายๆ ว่า ห่างหายเวทีมาโดนนะครับ เว้าเรื่องกินนี่บ่ค่อยถนัด แต่กินนะครับ สิพยายามให้มันเข้ากับกำพืดเจ้าของให้มันได้นะครับ เพราะว่าสมัยผมเป็นเด็กน้อยเนี่ย อยู่ ป.2 ป.3 ป.4 นี่ ผมสิไปไต่เขียดแต่นานะครับ ผมสินั่งเก็บ ผมบ่ไปนำหมู่เด้ หมู่เขาไต่กบไต่เขียดอีโม่ ผมบ่ไต่ครับ ผมไปนั่งจับแต่เขียดแต่นาน้อยนะครับ มันสิอยู่เป็นแถวอยู่นำน้ำ มันแบบ สมัยก่อนนามันบ่เสมอเนาะ บ่คือสมัยซุมื้อ สมัยซุมื้อนี้ไต่ยากครับ เพราะว่านามันเสมอ รถเขาเอารถไปปรับไปเกรด มันก็สิเป็นคล้ายๆ ว่าริมตลิ่งมันเนาะ น้ำมันสิ เดี๋ยวอีกฝ่ายหนึ่งน้ำมันสิบ่ท่วม ฮอดบ่ฮอด เข้าเบิด เราก็ไปนั่งเก็บนะ ผมก็สิไปนั่งเก็บซั่นนะครับ เก็บลางเทื่อได้ข้องก็ข้องน้อยๆ ดอก ได้เทื่อละครึ่งข้องนะครับ มาฮอดบ้านแม่เพิ่นก็สิมาหมก หมกให้ มาหมกกิน ได้หลายคาบเด้ มันจะไปโรงเรียนนะครับ กินก่อนไปโรงเรียน แล้วกินกับผมก็สิเป็นผักขานะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งผักขา นี่คือเป็นฮั้วกินได้นี่ ผักขา ยามนี่แหละ ยามมันแซ่บ ยอดผักขาอ่อนนะครับ สะระแหน่ ครับ นี่ ยอดผักขาไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็ปลูกไว้ฮั้วนี่แหละ ฮั้วรอบรั้ว ฮั้วกินได้ก็คือต้นบักนาวที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ต้นบักนาวนี่กินเบิดปีนะครับ บ่ได้ซื้อ เพิ่นขายหน่วยละจักบาทละบุเดี๋ยวนี้ แต่ว่าของผมนี่กินบ่ทันหล่นนะครับ เต็มพื้นอยู่ ยอดผักขานี่กินสดได้ครับ กินกับตำถั่วนะครับ นี่คือเป็นอาหารพื้นบ้านที่ นำมาให้แฟนๆ ทางยูทูบได้เบิ่งกันว่า คนคือถ่ายแต่ยูทูบเฮ็ดนั่นเฮ็ดอันนี้ คือบ่เห็นกินข้าว ก็มีกินนะครับ นะ กินก็คือ กินจั่งใดก็แล้วนะครับ จั่งใดก็ได้ ลางเทื่อก็กินแต่กับปลาแดกบองก็แล้วครับ บ่ยาก การอยู่การกิน กินแบบบ้านๆ เฮานะครับ บ่ต้องไปกินหรู นั่งภัตตาคาร นั่งหยัง เปลืองเงินซื่อๆ นะครับ ก็บ่ได้โทษเพิ่นดอกว่า เพิ่นบ่อึดเงินเนาะ บ่คือโตนะครับ ป่นกุ้งนี่แซ่บครับ ป่นกุ้ง แต่ว่าขาดผักนะครับ ผักก็กินผักขานี่แหละ จั่วๆ เลย ผักขากินสดครับ กลิ่นมันแฮงก็มันก็โอเคนะครับ แต่ก่อนนี่บ่เคยกิน เห็นหลานเก็บกินกับตำบักหุ่ง เลยเก็บมากินเบิ่ง เออ มันก็แซ่บของมันนะครับ เอ้า นะครับ แซ่บๆ นำกันครับนี่ ป่นกุ้งนะครับ มือหนึ่งถือกล้องก็เลยได้ปั้นข้าวมือเดียวนะครับ มีแมงวันธรรมดาเนาะ บ้านนอกเฮา กินได้เลยล่ะ มันก็เกิดทำมาหากินมันคือกัน สารอาหารหลายครับ ว่าผักขาเนาะ อยู่ซื่อๆ อยู่ซื่อๆ ผู้หลี อยู่เฉยๆ นะครับ มันก็ไก่นี่ไว้ทำบักผู้หลีแล้วเนี่ย มันถืกกิน แก่มามันถืกกินก็อยากอยู่ เฮ็ดให้มันกินแล้ว กินก่อนคนล่ะหมา เอา คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ จั่งใดกิน จั่งใดก็กินไปเรื่อยๆ นะครับ มาแซ่บนำกันก็แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชม รับเบิ่งนะครับ อันอาหารบ้านๆ เฮานะครับ กินกับข้าวเหนียวนะครับ ป่นกุ้ง ตำบักถั่ว หมกเขียดอีแอน้อย อันนี้ไก่ย่างนะครับ ไก่ย่าง อันนี้ไก่ย่างนี่ซื้อมาจากตลาดผักขา กินกับตำบักถั่วครับ ยอดผักขานะครับ ตำบักถั่วสดๆ ครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อน ขอบคุณให้เกียรติรับชม รับเบิ่งหนุ่มเมืองหินซีรีส์ไทบ้านที่มีเฮ็ดกิจกรรมหลายๆ อย่างให้ได้เบิ่งกันนะครับ คือหนังกลางแปลงนะครับ เว้นว่างจากหนังก็คือ ประชุมแหน่นะครับ หรือว่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำเจ้าของ ซ่อมรถลากรถหยังไปนะครับ เอา คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกัน สวัสดีครับ